กินโปรตีนแล้วมันไปกระตุ้นทำให้มะเร็งโตขึ้นจริงไหม โดยปกติแล้วนะคะ เซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะมีสารที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยเกิดการเผาผลาญพลังงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายมันก็จะถูกดึงมาเผาผลาญด้วย จึงทำให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งส่วนใหญ่ต้องการสารอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะโปรตีน ผู้ป่วยมะเร็งจะต้องการมากกว่าคนทั่วไป มันก็เลยอาจจะเกิดความเชื่อที่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันกินโปรตีนเป็นอาหาร จึงทำให้ผู้ป่วยบางรายนะคะ งดกินโปรตีน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะรับประทานอาหารอะไรเข้าไป โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ก้อนมะเร็งมันก็เจริญเติบโตได้อยู่แล้วค่ะ แต่โปรตีนส่วนใหญ่ที่เราหมายถึงกันเนี่ย มักจะเป็นโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ และถ้าหากว่าเราเลือกเนื้อสัตว์ไม่เป็น ในเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะมีสารตกค้างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ รวมไปถึงไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อสัตว์ด้วย ซึ่งสารต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็คือสารเจือปน สารตกค้าง แล้วก็ไขมันนี่แหละค่ะ เป็นสารที่ทำให้มะเร็งเจริญเติบโตอย่างแท้จริงค่ะ และถ้าหากถามว่าเป็นมะเร็งควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโปรตีนไหม ในทางการแพทย์นะคะ ถ้าผู้ป่วยมะเร็งหลีกเลี่ยงงดอาหารที่มีโปรตีน มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ เพราะถึงยังไงนะคะ ถ้าผู้ป่วยไม่กินโปรตีน เซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็เกิดกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายอยู่แล้ว ยิ่งร่างกายขาดอาหาร ขาดโปรตีน มันก็จะยิ่งไปดึงกล้ามเนื้อในร่างกายออกมาเผาผลาญมากขึ้น ผู้ป่วยก็จะยิ่งเกิดภาวะขาดสารอาหาร ร่างกายทรุดโทรม ผู้ป่วยไม่มีภูมิคุ้มกันในการต่อสู้กับโรค ไม่สามารถทนต่อการรักษาได้ และผลที่ตามมาก็คือเซลล์มะเร็งมันก็จะยิ่งเจริญเติบโต แล้วก็แพร่กระจายไปส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ โปรตีนมันสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง เพราะช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดให้หายเร็วขึ้น ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ แล้วก็ป้องกันการเกิดภาวะกล้ามเนื้อฝ่อกล้ามเนื้อลีบ และยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือผู้ป่วยเนี่ยควรจะเลือกแหล่งที่มาของโปรตีนค่ะ ควรเลือกกินโปรตีนที่มีคุณภาพ ก็ควรจะเป็นโปรตีนที่ได้จากไข่ หรือโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมันเยอะๆนะคะ เช่นโปรตีนจากเนื้อปลา อกไก่ เนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้จะมีปริมาณไขมันน้อย ส่วนโปรตีนที่ควรเลี่ยงนะคะ ก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่มีไขมันแทรกอยู่ค่อนข้างเยอะ หรือเนื้อสัตว์ที่มีสารตกค้างเยอะ และที่สำคัญก็คือรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ให้ร่างกายได้รับอาหารอย่างเพียงพอ ได้รับแร่ธาตุและวิตามินต่างๆอย่างเพียงพอ เพื่อช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่มีเนื้องอกเกี่ยวกับมดลูก รังไข่ เต้านม ที่มักจะกระตุ้นการเจริญเติบโตจากฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือฮอร์โมนของเพศหญิง ก็ควรหลีกเลี่ยงโปรตีนที่ได้จากถั่วเหลือง เพราะจะมีสารไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งออกฤทธิ์เหมือนกับฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะ